ฝังสีปากทูโทนเทคนิคใหม่ล่าสุดทำไมถึงไม่เจ็บไม่บวม กล้าการันตีอย่างนี้ต้องมาดูภาพจริงเลยค่ะ วันนี้น้องนายนางเอกช่องเจ็ดสีนะคะ เลือกที่จะมาสักปากกับเรา พวกเราก็ตื่นเต้นมีคนสวยเข้ามาสักนะคะ ได้เลยน้องบอกว่าเลือกมาโดยเฉพาะ เพราะว่าเห็นเพื่อนทำไปหลายคน แล้วสีสวยจังเลย ทีนี้น้องก็มีปัญหาปากเนี่ย ไม่ได้ดำมากแล้วก็ไม่ได้ซีดมากนะคะ ก็พอได้นะ แต่ว่าน้องอยากให้สีแจ่มๆ เพราะว่าเวลาหน้าสดจะได้ดูสวย ดูเด็กอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ถามน้องเลยว่าชอบสีประมาณไหน น้องอยากได้สีแจ่มๆ ไม่เอานุดๆนะคะพี่โอเคได้เลย แต่ทีนี้เนี่ยตรงกลางปากน้องเนี่ยมีสีค่อนข้างซีดนะคะ เราก็เพิ่มติ้นให้นะคะ โดยการทำเป็นสี two-tone two-tone ที่เราว่านี่ก็คือปากรอบนอกสีสวยแล้วนะคะ แต่เราก็จะเพิ่มติ้นตรงกลางให้ให้เข้มกว่าปากด้านนอก เพื่อที่ว่าเวลาลอกเนี่ยจะได้สีสวยนะคะ ตรงกลางจะได้ไม่ซีด เสร็จแล้วเรามาดูความบวมกัน เห็นร่องปากทุกร่องเลย แสดงว่าไม่บวมเลยนะคะ แล้วสีติดสวยมาก อยากได้ปากแบบนี้ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะคะ